ในคลิปนี้ผมเพิ่มสงคราม zombie เข้ามาในเกม Minecraft ไอ้เหี้ยมันเกิดเรื่อยๆเลยมันเกิดเรื่อยๆเลยแล้วมันทำพวกผมฉี่แทบแตกเช่นเคยครับผม plugin นี้มาจาก Dream เจ้าเก่าใครอยากเล่นสามารถไปสนับสนุนเขาได้นะฮะแล้วก็จาก stat ของ YouTube เนี่ยบ่งบอกว่ามีผู้คนจำนวนมากที่ดูแล้วยังไม่กด subscribe ฉะนั้นหากดูแล้วได้รับความสนุกสนานยิ้มกรุ้มกริ่มกลับไปแล้วแล้วก็กด sub ให้ผมหน่อยนะฮะขอบคุณมากครับผมยังไงก็เหอะพูดมากเมื่อกี้ฟันไปดูวิดีโอกันเลยดีกว่า let's go อ๋อ
ว่า
อยากเห็นกูเปิดคลิปแบบยูทูบเบอร์ professional อีกรอบป่ะวะ
<chuckles> มึงนี่หลายรอบนะ
<laughs> กู
อ่ะว่า
กูยังพูดอยู่ครับกูจะได้เป็นยูทูบเบอร์ professional เอาละครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ
กู
Minecraft ที วี
Minecraft ที วี เลย
แล้ววันนี้มึงมา skin อะไรวะเนี่ยออมตัวอะไรหัวเหลืองๆซุปเปอร์ไซย่าเหรอ
ขนมเดียวเนี่ย
เอาล่ะวันนี้จะไปทำอะไรกันวะออมไหนมึงอธิบายดิ
คือลง mod ใหม่มาเห็นไหมเมื่อกลางคืนน่ะ
มันคือ อ่าฮะเห็น
เราจะเอาชีวิตรอดในคืนแรกกัน
<laughs> โอเควันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกันนะเว้ยออมแต่ว่าไม่ใช่เอาชีวิตรอดในคืนแรกเว้ยเราจะเอาชีวิตรอดจาก zombie นะเว้ยออมเอาชีวิตรอดจาก
<chuckles> ไม่ใช่คืนแรกเหรอ
zombie กันนะก็คือวันนี้ผมไปทำการลง plugin มาครับก็คือถ้าผม run command แล้วเนี่ยก็คือจะมี zombie เกิดขึ้นรอบตัวเต็มไปหมดเลยแล้วมันก็จะเกิดขึ้นเยอะเรื่อยๆยิ่งเวลาผ่านไปแล้วก็
อืม
zombie คนนี้เป็น zombie ที่พิเศษมากเลยเว้ยออมรู้เปล่ามันพิเศษยังไง
ใส่ไข่
<laughs> มันวิ่งได้เว้ยมันวิ่งเร็วมากกูขอเตือนไว้ว่ามันวิ่งเร็วมากนะเว้ยแล้วมันสามารถทำลายบล็อกปีนได้มันแทบจะบินได้เลยเว้ยออมตอนนี้มันอย่างกับซูเปอร์แมนเลยเป็นซูเปอร์
ไม่ใส่เหรอ <chuckles>
zombie ยังไงออมเป็นดีโอเป็น zombie แบบมึงเลย
โอ้ผมจะซื้อ <chuckles> อืมดีกูเป็นแวมไพร์โง่
เอาละ เอาเลยยังมึงพร้อมยังวะออมเราจะมีเวลาห้านาทีนะในการหาของหาอุปกรณ์หาทรัพยากรก่อนนะเว้ยออมแล้วพอพอครบห้านาทีแล้วเนี่ยเราก็จะ
<laughs> อ่าฮะ
run command เสก zombie เลยเว้ยแล้วมาดูกันว่าเราสองคนเนี่ยจะเอาชีวิตรอดได้จาก
อ๋อ
zombie หรือเปล่าเว้ยออม
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
โอเคนะโดยเวลาเอาชีวิตรอดของเราคือหนึ่งชั่วโมงเว้ย
คือห้ามตายใช่ไหม
ห้ามตายเด็ดขาดเลยเว้ย
ไม่ปรับ hardcore ไปเลยวะ
ไม่ได้ hardcore อ่านรวดเร็วเกิน
<chuckles> ของ
เปิด timer แล้วเว้ยออมโอเคตอนนี้เวลานับถอยหลังห้านาทีของเราเริ่มต้นขึ้นแล้วนะเว้ยออมกูตัดก่อนเลย
มา นี่ <chuckles> achievement ผ่านเลยตัดต้นไม้ต้นแรก
ต้นไม้ต้นแรกครับผมเราเวลาห้านาทีด้วยออมเดี๋ยวมึงพยายามวิ่งตามกูนะ
อ่าฮะ วิ่งเหรอเราไม่ขุดรูแล้วอยู่ใต้ดินนะ
มันขุดรูได้เหมือนกันมันทุบบล็อกได้โง่
เราก็ไปลึกๆไงมันจะได้แล้วก็อุดไว้ดิ
แล้วมึงจะไหนยิงมันยังไงแล้วถ้ามันเกิดอยู่ข้างข้างเคียงมึงเหรอ
มันก็ปักไฟมันจะได้เกิดไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
มันเกิดมันเกิดได้
เอ้า
เกิดได้หมดเลยเออเกิดได้หมดเลยเกิดได้หมดเลย
เอาเหรอ เอาเหรอ เก่งขนาดนั้นเลย
เก่งมากเลยเรากูบอกไว้ก่อนเลยกูขอไปหาหาของกินก่อนเนาะมึงไปหาไม้หาดินหาเหี้ยไปหมดทำไว้เยอะ
<chuckles> กู ไม่เอากูจะไปหาไปหาหินเดี๋ยวไปหาหิน
หาหาหินเออหาหินมาหาหินมาหาหินมา
อันนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย
เออเรานี่ผ่านไปหนึ่งนาทีครึ่งเลยอ๋อเรายังไม่ได้เหี้ยอะไรเลยแล้วแล้ว
ได้แล้วเนี่ยได้
ได้อะไรวะ
ชูกาเคน
Sugar cane มันช่วยเหี้ยอะไรวะ
ไอ้อ้อย น้ำตาลเนี่ยเอกน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ย
น้ำตาลในเลือดสูง
เราจะได้มีแรง ก็ไม่ต่างจาก Minecraft ปกติขุดรูขุดหิน
เดี๋ยวพอถึงเวลาเท่านั้นเลยเว้ยออมมันจะไม่ใช่ Minecraft ปกติต่อไปเพราะตอนนี้จะเป็นกลางคืนหมดทุกอย่างเลยนะเว้ย
กวนตัวสั่นแล้วนะเนี่ย กวนตัวสั่นแล้วนะหืมขู่กลัวมากกลัวมากไม่เคยเจอ zombie ในเกมนี้มาก่อนไม่เคยเลย
เดี๋ยวมึงดูเลยแล้วกันนะกูขอเตือนไว้ก่อน
A few inches later.
ไหนวะ
เราอยู่แถวนี้ไม่ได้เหรอสร้างบ้านไง
มันทุบบล็อกได้โง่เว้ย
ต้องมีที่อยู่ดิวะเอกปัจจัยสี่อ่ะต้องมีนะเว้ยที่อยู่อาศัยอ่ะเนี่ยมันก็ลงได้ทางเดียวแล้วเห็นไหมเราก็อยู่แล้วก็ขุดลงไปเรื่อยๆอะ
ไหนวะ กูไม่ไปกับมึงหรอกนะออม ออมอีกสี่สิบวิกูจะกูจะเตรียม
มึงจะทำอะไร
run command แล้วนะกูจะเตรียม run command แล้วนะ
เราสู้มันไม่ได้เหรอวะ <laughs> สู้ไม่ได้เหรอ
กูไม่ห้ามมึงแล้วกัน สามสองหนึ่งเอาแล้วนะเออเริ่มเริ่มโอ้ยเชี่ยโอ้มันวิ่งมันวิ่งเร็วมากโอ้วิ่งเร็วมากโอ้โอ้ตีเลย
ไอ้เหี้ยมันเกิดเรื่อยๆเลยอะ
เออวิ่งตามกู
โอ้มันวิ่งเร็วเท่าเราเลยนี่หว่า
เออสิวะ ไอ้เหี้ย
แล้วมันจะเช้าให้เราไหม
ไม่เช้าดิ
เอ้า
ไอ้เชี่ยมันเกิดเรื่อยๆเลยมันเกิดเรื่อยๆเลยช่วยกูด้วย
แล้วมันมันจะไม่มี zombie เด็กใช่ไหม
เออกูไม่รู้กูไม่รู้เหมือนกันมึงอยู่ไหนเนี่ยมึงอยู่ไหนเนี่ย
มึงวิ่งไปวงกลมทำไมอ่ะกูสงสัยกูวิ่งตามแต่กูเหนื่อยพี่เนี่ย
กูพยายาม กูเออจะเรียกว่าไงดีกูไอ้เหี้ย
<laughs> กูว่าอะไรกลัวไง
ไอ้เหี้ยไม่เห็นมันมันมันก็มีตามกูมามันมีตาม มันมีตาม โอ้ยก็เยอะมากเยอะมากครับเยอะมากเยอะมากเลย
Jesus Jesus โอ้ยโอ้ยมันยิงกันหนู
อ๋อมึงวิ่งตามกูมาวิ่งตามกูมาเหี้ยแล้ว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 
กูว่ากูตายแน่เลยเอกมึงเอาอะไรไปรอดวะ
โอ้ โอ้ my god Jesus Christ Jesus Christ
เฮ้ยขึ้นเขาเอกเฮ้ยหมู่บ้านหมู่บ้าน
อยู่บ้านเหรอกูเจอหมู่บ้านเหมือนกันกูเจอหมู่บ้าน
หมาบุ๊ เฮ้ย zombie ไม่ลงน้ำเว้ยเหมือนในคิงดอมเลย
เอ้ย
zombie ลงน้ำ
โอ้โอ้กูเจอหมู่บ้านกูเจอหมู่บ้านแล้วกูเจอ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 แล้ว
แฝง เออไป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 
ไอ้เหี้ยมันเกิดต่อหน้ากูเลย
มันเกิดต่อหน้ามึงแต่มันฆ่ากูแก
เออมึงอยู่ไหนเฮ้ยออมออมกูเจอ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 ออม
อืมอืมปากกลัวปากกลัว โอ้โอ้โอ้
ไอ้เราก็เริ่ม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 มันช่วยเรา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 ไอ้เหี้ยมันกระโดด
โอ้ กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วอย่าโลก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 
มันกระโดดตามกู
โอ๊ย
เอากูตีบ้องมันขึ้นมาแล้ว โอ้ โอ้โอ้ โอ้กูยังตายกูยังไม่ตายกูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
แตก อ๋อคือถ้ามึงยังไม่ตายเกมยังไม่จบใช่ป่ะ
โอ้โอ้
โอ้แย่
โอ้
จะสู้ยังไงมันสู้ไม่ได้
เออ
อย่าตก
ไอ้เหี้ย เมื่อกี้ เมื่อกี้มันผ่านมาได้แค่สามนาที
อ่ะ สามนาทีเองเหรอ ตั้งเป้าตั้งเป้าไว้กี่นาทีนะ
กูตั้งไม่ถึงชั่วโมง เราเพิ่งเล่นไปได้แค่สามนาทีเองเว้ยออมมึงเอาไงมึง
เออดีเช้าแล้วเช้าแล้วปลอดภัยแล้ว
เอ้ยแต่เมื่อกี้ซอคือคือ zombie มันไม่ลงน้ำใช่ไหม
มันเลี่ยมันเดินเลี่ยงน้ำหนึ่งเหมือนในคิงดอมเหมือนถ้าลงน้ำปรสิตจะออกจากตัวกูดูหนังว่า
อ่างั้นงั้น งั้นตอน <laughs> งั้นตอนนี้เราเรามีแผนเรามึงเห็นฝั่งขวามือเราไหมมันมีน้ำเว้ยตรงนี้ก็มีน้ำเว้ย
<laughs> กูดูหนังว่า เออ
มึงคิดว่าไงวะเราเรามีเวลาห้านาทีฟาร์มของใช่ไหมเราก็ลงน้ำเลยแล้วก็ต่อต่อ
มันไม่ เอา
tower ขึ้นไปข้างบน
เอาเลย
ว่าไงเอานะ
แล้วแล้วแล้วหมู่บ้านเมื่อกี้
งั้นกูจะ เอองั้นเราก็วิ่งไปรู้ที่หมู่บ้านก่อนเรามีเวลาห้านาทีเราวิ่งไปรู้ที่หมู่บ้านเคไหมเออแล้วหลังจากนั้นเราก็ลงน้ำเลยถูกไหม
เออสั่งมาใต้น้ำ
สร้างบ้านบนน้ำดีกว่าบนฟ้าเลยมึงคิดว่าไงวะออม
สั่งใต้น้ำอ๋อ ดีดิ
เออโอเคนะเอานะกูจะเริ่ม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 จับนับเวลาถอยหลังแล้วนะ เวลานับถอยหลังเริ่มแล้วเวลานับถอยหลังเริ่มแล้วออมมึงเข้าไปรู้ขอดูบ้านนั้นกูจะหามงหาไม้หาหาหาดินหาดินมาสร้างนะ
กูไปละ โอ้ ได้รู้อะไรบ้างวะหมู่บ้าน
รู้ทุกอย่างว่ะมึงคิดว่าอะไรที่มันเป็นประโยชน์มึงรู้ทุกอย่างมาเลยไหมออม
<laughs> โอเค เฮ้ยยังมีแมวมีแมวด้วยมีมีปลาให้กูป่ะ
ปะ มึงจะเอาไปเอาทำเหี้ยมันกัน creeper มันกัน zombie โง่
<laughs> โอ้โหไอโต้โอ้
ออมเราผ่านไปสองนาทีแล้วนะเฮ้ยหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาที
ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่เวลาเลยเยอะ กูอยากได้ระฆังแชนดราทำไงวะ
ระฆังชันราคืออะไรวะ
<laughs> ไม่เคยดูวันยี่เหรอเอาเหี้ยหายไปเลยเหรอโอ้กูได้อะไรกูได้อะไรกูได้อะไรสัตว์ระฆังแห่งแชนดรากูได้ของมีประโยชน์มาเยอะมากเลยแบบพร้อมละ
ในเชฟไม่มีอะไรเหรอแล้วบ้านอื่นโอ้ยเชี่ยโอ้โหเจอกูเจอกูเจอกูเจอขนมปัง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 
ไปยังไปยัง
มึงไปสร้างไปไปก่อนเลยก็ไปก่อนเลยไปก่อนเลยกูกูหาขนมปังอยู่
แล้วกูจะตั้งตรงไหนอะ
ในน้ำลงไปในน้ำเลยลงไปในน้ำเลยกูตามไป
น้ำไหนอะ
เออเดี๋ยวเรางั้นรอแป๊บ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 
เออต้องลองไปด้วยกันดิมึงจะรู้ได้กูอยู่ไหนอะเจอละน้ำ
เออ
น้ำคือชีวิต
ใช่น้ำคือชีวิตออมน้ำคือชีวิต
ไป <laughs> ตอนตอนนี้ชีวิตกูอยู่ขึ้นอยู่กับน้ำแล้วเนี่ย
ออมมึงต้องทำให้กูสามารถตามไปด้วยนะตามไปได้ด้วยนะ กูเริ่มแล้ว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 
zombie เกิดในน้ำโอ้โอ้มันมันอ๋อมันกลายร่างเหรอโอ้ไฟไหม้โอ้
โอ้ โอ้ โอ้ยก่อนไอ้ตีวะตีวะออมต้องสร้างขึ้นไปอีกออมมันยิงธนูได้ออมมันยิงธนูได้ต้องสร้างขึ้นไป ออมแต่ดินเราไม่พอ
โอ้พอเนี่ยว่าเท่านี้ก็พอแล้ว
เอ้ยถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นอย่างนี้เพียงพอหรือเปล่าแล้วถ้ามันเกิดบนเนี่ย
พอแล้ว ไอ้ตรงที่กูสร้างอะพอแล้วเว้ยมึงมึงแค่เชื่อมัน
โอเค ว้าวว้าว
เชื่อมันในวิศวกร
ว้าวว้าวกูตก
เอกเดินกลับมาเดินกลับมา
กูตกไอ้เด็กเหี้ยกูตก
ตีกูตกเองขอโทษเดินกลับมาเดินกลับมา
จะเดินกลับไปยังไง
ขึ้นมาขึ้นมา
กูเดินกลับ
ขึ้นเกาะขึ้นเกาะมา
ขึ้นขึ้นเกาะไม่ได้ผีเต็มเกาะแล้ว
ผีเต็มเกาะเลยไม่มีสักตัว
อ๋อไม่อ๋อมันยิงธนูมันยิงธนูอ๋อมันยิงธนู
โอ้มันขุดดินโอ้มันขุดดินมันปีนโอ้ มาเร็วมาทางนี้เร็ว
ไอ้เหี้ยออมกูโดนดักกูโดนดักกูโดนดัก
เฮ้ยมันยากเหรอวะ
โอ้ยมันยิงธนูมันยิงธนูมันยิงธนู
เห็นยังความเก่าเกมกูอะ
เห็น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 รอไปนะไปนะ
เห็นยัง
โอ้ยเฮ้ยแม่งยิงธนู โอ้ โหดีนะกูมีว้าย
เออ กูต้องต่อไปหามึงใช่ปะเฮ้ยมึงหยุดต่อได้แล้วเฮ้ยเดี๋ยวมันก็เกิดอะ
โอ้ย โอ้ my god Jesus Christ
ต่อมาดิ เดี๋ยวสร้างว่านตรงนี้แหละ
เออบล็อกอาจจะไม่พออ้าวข้างหลังเลยวะ
ตกใจอะไรยัดแม่
อ้าว โอ้ Jesus
ยัดแม่ยัดแม่ตกใจหมดไอ้เขี้ยแตก
โอ้มันยิงธนูมาโอ้ Jesus
ปลอดภัยแล้วเอก
โอ้เฮีย มันยิงมันยิงใส่บล็อกกูแตกต่อหน้าต่อตาเลยออม Jesus มันตกแล้วเหรอ
โอ้ กูเกลียดผีเด็กอ่ะ
เออมึงอยู่ไหนแล้วเดี๋ยวมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
อ๋ออยู่ในเรวินใต้น้ำ
ไอ้กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วโอ้ดิโอบรันโดดิโอบรันโด
โอ้ดีผีนี่มันโง่ คนโนเดียวไม่มีทางตายหรอก
เออ เอ้ยออมอย่างน้อยตอนนี้ก็สามนาทีแล้วนะออม
กูต้องอยู่อีกห้าสิบกว่านาทีนะ
ใช่แล้วล่ะน้องรักอีกห้าสิบกว่านาทีเลย
จังหวะนี้แหละจังหวะทำเกมกูละ
โอ้เชี่ยมันยังยิงกูไม่อยู่อีกว่ะออมเอ้ย แล้วกูไม้เอาเชี่ยกูโยนไอ้เหี้ยเมาแต่มันคิกโยนต้องขาทิ้งไปแล้ว
โง่เอ้ยโง่เอ้ยมันแหลกจริงๆด้วย
ออมจะจะมืดแล้วออมจะมืดแล้ว
โอ้ยมันยิงมันยิงบล็อกแตกเลยเหรอโอ้ Jesus
ใช่ออมมันยิงบล็อกแตกเลยถ้ามันยิงบล็อกมันยิงบล็อกแตกเลยวะ
จะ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 บล็อก
ลิ้นกูมึงมีไม้มีอะไรเยอะขนาดไหน
เออสิบชิ้น
แล้วมึงจะสร้างแพลตฟอร์มให้มันเกิดอีกทำไม
เนี่ย เอกเชื่อกูต่อต่อมาทางนี้
อะไร กูเชื่อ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 มึงกูเชื่อมึงกูเชื่อมึง
ต่อทางนี้ ต่อทางนี้ต่อมาทางที่
โอ้แม่งยิงธนู
ต่อมาทางที่มีแต่ มีแต่น้ำอ่ะ
อ่ะฮะ ว้าย ไอ้เหี้ย
แล้วมันไม่ช่วยกูเลยโอ้โห
ลงไปแล้ว โอ้โหโอ้ Jesus อะไร
เอก แล้วบอกกูทั้งหมดกูใช้มาต่อมึง ไอ้เย้ย
โอ้มึงดูข้างล่างดิมึงเห็นข้างล่างไหมเนี่ย
กูเห็นแล้วเอกกูเห็นแล้วเอก
กูอยู่บล็อกกลางฟ้าเลยออมชิบหายแล้ว
โอ้ย
โอ้ ว้า
ไอ้เหี้ยกูมีปัญหากับธนูได้ยังไงวะเนี่ย
ถ้าเราอยู่บนบกเราไม่รอดแน่ถ้าเราอยู่บนบกเราไม่รอดแน่เว้ยออมไอ้ที่นี้เราเล่นแบบขี้ขลาดมากเลยนะขี้ขลาดสุดๆไปเลย
โอ้เอกเอ้ย เอก กู กูไม่รอดแล้ว
รอดรอดรอดออมมึงรอดมึงมึงลงไปลงไปตีตีตีดินใต้น้ำได้ปะ
ไม่รอดแน่ๆ ไม่เอาไม่ได้
มึงไม่มีพวกเหรอ
กู ไม่มีความกล้า
โอ้ Jesus Jesus โอ้ Jesus โอ้ Jesus
อะไรเอก กูอยู่ข้างบนแล้ว
โอ้ยออมโอ้โหเก็บบล็อกเต็มเลยออมบล็อกเต็มหมดเลยโอ้โหออมออมเราเก็บเราเก็บบล็อกที่มันลอยอยู่บนน้ำได้ออม
กูอยู่ที่ ไม่เป็นไรกูจะกูจะอยู่ข้างบนข้างบนข้างบน สารข้างเช่นว่ามึงอยู่ไหนกูอยู่นี่ ลั่นระฆังขึ้นมาปรสิตออกตัวให้หมดซะไอ้พวกโง่กูดูหนังมาแล้วโหจี้สุด
โอ้โหแล้วนี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยโอ้กูมีหินหกสิบสี่อันกูมีหินหกสิบสี่อัน
กูไม่มีอะไรเลยกู ตายแน่ๆเลย
เออไอ้เชี่ยขึ้นขึ้นดิขึ้นบก
<laughs> ความเอาตัวรอดของมนุษย์อะ <laughs> ไปแล้วหนึ่งตัว
เฮ้ย มนุษย์มนุษยชาติไอ้เหี้ย
มันไต่มาแล้วมันไต่มาแล้วมันไต่มาแล้ว
มันขึ้นมาไม่ได้หรอกเว้ย ว้าว
ว้ายโอ้ย ตกใจหมด
แล้วกูหล่นมาได้ยังไงนี่
พี่ดูความล่มสลายของมึงเองกูกูไม่มีอะไรให้มึงมีแต่ระฆัง
ตีละครั้งหาแม่
ปัดเป่าปัดเป่า ไอ้ยี่เต็มเลย โอ้ ปัดเป่าปัดเป่า ไปไหนไอ้พอแล้วแค่นี้ก็รอดแล้ว แล้วแล้วกูอะ
ก็ขึ้นมาดิเฮีย
อีกแล้วอ่ะ กูไม่มีบล็อกเหลือแล้วโว้ยโง่
เอาไปเอาไปกูมีเต็มเลยกูมีเต็มเลยกูมีเต็มเลย
เก็บไม่ได้อ่ะทำไมมันเก็บไม่ได้อ่ะฉันว่า
ราคา ราคาชั้นราวไง ผีเยอะมากผีเยอะมาก เออมึงอย่าสร้างอย่างนี้ให้มันเกิดดิวะไอ้หัวคุย
เออไม่เป็นไรหรอกเว้ย
เชย
เนี่ยต่อให้มันเกิดมากูไม่ตายละ
เรา
กูไม่ตายแล้วเอก
เราสามารถสร้างอะไรมาทำอาหารได้ปะวะ
ไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะทำสลายแห้งได้ปะ
เฮ้ยได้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 เอามาทำอาหารได้
เฮ้ยมันก็ยิงจังเลยโอ้ย
โอ้ my god โอ้โห
โอ้
โอ้ my god
โอ้ ชนะละเช้าแล้วเอก
เช้าอะไรวะโอเคโอเคโอเคคือหนึ่งวันมันยี่สิบนาทีเว้ยออม
เช้าอย่างวะ โอ้โห ยิงมาสูงมาก นักกีฬาโอลิมปิก ทำอะไรอ่ะ <laughs> มึงก็จะผลักกูใช่ปะ
กูไม่ได้จะหัก
กูว่าเวลาเนี้ยเราควรลงไปหาอาหารเว้ยมันเช้าอ่ะ
มึงจะลงไปปะล่ะ
เดี๋ยวกูไปเองเว้ยตัวแชนด้ากูต้องไปเอาแชนด้ากูไอ้สัตว์
ออมเดี๋ยวกูลงไปช่วยด้วยออมเดี๋ยวกูลงไปช่วยด้วย
มึงอะไร
ว้า
มึงอยู่ข้างบนแบบนี้นะ
อยู่ข้างบนแม่งกูเจอ zombie เด็กออมแต่มันเกิดบนบกแล้วมันวิ่งเร็วมากเลยนะ
เราก็วิ่งลงน้ำดิ
ออมเย็นแล้วออมเราต้องลงน้ำเราต้องลงน้ำออมโอ้ my god Jesus Christ Jesus Christ
โอ้ชิวกูชิวมากเลยกูชิวมากบอกเลย
A few moments later.
กูลงน้ำก็ได้มึงกูลงน้ำก็ได้ขอโทษขอโทษขอโทษผิดไปแล้วผิดไปแล้ว
ไอ้เหี้ยกูกำลังสร้างบล็อกอยู่กูกำลังสร้างบล็อกอยู่โอ้ my god มันเกิดข้างหลังกูเอ้า
อ้า
เอ้า
ไอ้คือมันมันเกิดตำแหน่งที่กูอยู่อ่ะเป๊ะๆเลยสามรอบอ่ะกูก็เลยโดน damage แบบอึ๊สอึ๊สอึ๊สกูก็ตายไปเลยเว้ยแล้วที่มันเกิดมามีดาบเหล็กก็หมายความว่าไงวะ
แบบ มีดาบเหล็กด้วยเหรอ
โอ้มันเกิดมามีดาบเหล็กด้วย
มันเกิดมามีดาบเหล็กด้วยเหรอไอ้
ยิ่งเกิดตรงหน้าก็เลยพี่เกียร์มีดาบด้วยโอ้ยกูได้กูได้บล็อกพอละกูขึ้นแล้วนะ
เหี้ย เออ
ไอ้เหี้ยติด ลงน้ำก็ได้ขอโทษขอโทษขอโทษดิแล้วดิแล้ว
ไอ้ควายเอ้ย
มึงดูมันเกิดดิมันเกิดจนน้ำหายไปเลยอ่ะ ไป ขี้ขลาดพิธีคนขี้ขลาดคือเอกสำคัญเลยเมื่อกี้เก็บมาได้เก็บของมาได้สำคัญมากๆนี่กูเก็บมาได้มีดีกว่าโต๊ะคราฟอีก
อะไรวะ ทำโต๊ะครับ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 ก่อน อะไรวะ
นี่ไง
<laughs> เอานี้เอานี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเกิดมันเกิดแล้ว
อ้าว
ไอ้เหี้ยกาเวล ไอ้เหี้ยมันเกิดใครจะไปรู้ว่ากาเวลโอ้โห ผ่าพิภพ zombie เอ้ยมึงสัญญากูอย่างเดียว
อะไรวะ
อย่าทิ้งแชนดรานะ
<laughs>
โอ้ยกูกลับมาแล้วเอก
กลับมาแล้วเหรออยู่ไหนวะ
กูกลับมากูกลับ มาที่เดิมเลย
<laughs>
เอกกูต้องไปหามึง
อะไร
โอ้โหมึงเกิดตรงกูเลย
Oh my god Jesus Christ Jesus Christ
แล้ว ไม่เกิดบล็อกขายตกใจเลยกำลังไปเอกกำลังไปขึ้นมา
What is this กูปิ้งสาหร่ายให้มึงกินก่อนกูปิ้งสาหร่ายก่อนวะนึง <laughs> กูออมออมอาจจะต้องใช้ slab นะ
เอก บล็อกกูหมดละ
เอาเชี่ยแต่บล็อกกูหมดแล้วเหมือนกัน
เอกบล็อกกูหมดละ กู เช่นว่า
ออมกูขอหินหน่อยกูขอหินออม zombie ไม่เกิดบน slab มันไม่เกิดบน slab โอ้ยกูกูมีไม้กูมีไม้กูมีไม้ slab ไม้ slab ไม้
ไอ้นี่กูดูได้สัตว์แล้วกูได้สัตว์แล้วได้สัตว์แล้ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ปิดปิดกั้นปิดกั้น
พ่อไม่เกิดพี่มึงไงเอกไม่เกิดพี่มึงอะ
ว้ายมันไม่เกิดกับเฮียอะไร
ต้องครึ่งเนี่ย
อ๋ออ๋อ มึงมึงมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อย
ร้อยเหรอเอามึงเอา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 สาลายไปกิน
คิดว่าสามอันกูจะอิ่มปะ
กูโยนเนื้อให้มึงไปอีกเยอะแยะเลยนะ
อ๋อโอเคโอเค
ไม่เกิดก็แย่เลยยัดแม่
ไม่มันเกิดมันเกิดบน furnace เอกมันเกิดบน furnace
มึงเอางี้เอางี้เอางี้มึงมึงวาง slab ทับ furnace ไปไม่ไงปิดแม่งเลยแล้วเราก็ขุดตรงนี้ไง
หมดแล้วอ่ะ
อ๋อ ถึงผมไม่เกิดใช่ไหมขึ้น ไอ้
ไอ้เหี้ย
เหี้ย มึงมันโง่
ใครจะไม่รู้
Jesus ออมครึ่งชั่วโมงแล้วออมครึ่งชั่วโมงแล้วครึ่งชั่วโมงแล้ว
แต่เราเล่นขี้ขลาดมากเลย
ไอ้คิดไงกับสิบนาทีสุดท้ายเราวิ่งวิ่งบนบกวะ
ข้างบนนั้นก็เรียกบนบกนะเว้ยเอกที่มึงยืนอยู่อะ ข้างบนนั้นก็เรียกว่าบนบกนะเว้ย
เฮ้ยสิบนาทีสุดท้ายเราเราจะไปโลดแล่นกันบนบนฝั่งไงมึงว่าไง
ได้เลยเว้ยแต่กูแต่กูจะอยู่บนนี้ดูมึงแค่ก็มึงก็โลดแล่นไงแต่ว่าเดี๋ยวกูดูไง
ไอ้เหี้ยเอาของเต็มเลยที่มึงตายเนี่ย
ใช่ไอ้เหี้ยแล้วกูจะเก็บยังไงอะนะ ถ้ากูกูไต่กับ zombie พวกนี้ได้ขนาดนั้นอะ กูกูเก่งอะ แล้วมึงเกิดบนเชนดราไม่ได้สุดยอด ระฆังแห่งชีวิต
เฮียและผีตามกูเป็นแสนเลยเย้ยไอ้ออม zombie ขี่ไก่ออม zombie ได้ขี่ไก่มึงรู้ป่ะโอกาสเกิดน้อยขนาดไหนแล้วพวกคุณรู้ไหมครับว่าโอกาสอะไรน้อยกว่าการเกิดของ zombie เด็กขี่ไก่ก็โอกาสที่พวกคุณจะกด subscribe ครับอย่าลืมกดด้วยนะครับขอโทษครับไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเมื่อยมือกูหักนิ้วกันโอ้ โอ้หล่นหล่นอีกแล้ว กูขอหักนิ้วก่อนก็ไม่ได้เออ
ความชะล่าใจใช่ไหม เช้าแล้วเว้ยไปไปขุดบล็อกได้ก่อนตอนนี้เช้าแล้วเหลือกี่นาที
ไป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 อีกห้านาทีเราจะต้องไปโลดแล่นบนบกไว้ออม
ใครบอกมึงกูจะไปรอดโลแลนด์บก
ไปด้วยกันไปด้วยกันเพื่อคอนเทนต์เพื่อคอนเทนต์มึงอยู่ไหนเนี่ยกูหาไม่เจอเนี่ย
กูซ่อนตัวอยู่อยู่ในกลีบไม้เอ้ยมันเกิดบนใบไม้ไม่ได้ใช่ไหมโอเคเกิดได้เอก
มึงอยู่ไหนวะ ว่า
กูอาจจะไม่รอดนะ <laughs> มีบล็อกไม้ใบไม้เยอะมากเลยเอกหกสิบสี่สี่ชุด
มีเยอะขนาดนั้นเลยออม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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออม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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตักน้ำให้กูหน่อยตักน้ำให้กูตักน้ำให้กูหน่อยตักน้ำให้กูหน่อย
อืม อะไร โยนไหม ไอ้โง่ดิ
ว้าว
ไอ้ยอุ้ย แอปเปิลแอปเปิล เป็นทองคำแอปเปิลทองคำ
ว้าว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยกูก็หล่นเหมือนกันโอ้กูก็หล่นเหมือนกันกูก็หล่น
ทำไมต้องกู
ใบไม้อยู่ไหนใบไม้อยู่ไหนใบไม้อยู่ไหนกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอใบไม้แล้วกูเจอใบไม้แล้ว
เอ่อ zombie ไร้สมองเฮ้ยปีนตามหมดเลย
ออมเราเราต้องลงไปโลดเล่นอีกสองนาทีออม
เออฮะ
โอ้โห
แล้วกูจะรี กูจะรีเลือดให้เต็มเลยตอนอยู่ข้างบนเนี่ย ปลอดภัยที่สุดเลยโลกกูขึ้นมาเหนือเมฆ
เออ ที่สูงไป
เหนือเมฆ
โอ้ยก็
เดี๋ยวเราไปบ่อลาวาดีวะเอกถ้าเราต่อบล็อกเดียวขึ้นไปเรื่อยๆเอามาตาเลยนะ
กูขึ้นมาแล้วขึ้นลิฟต์น้ำมาแล้ว เออกูขอถังน้ำหน่อย
โอ้ยเหี้ย
เอาไอ้เหี้ยกูตี
ไอ้เราไม่แข็งพอดีเลยโชคดีมึงโชคดีมากเลย
โคตร โคตรเหี้ยเลยสัตว์เอ้ย เอาแตกด้วยเหรอ ว้าวโอ้โอ้เกิดตรงนี้เลยเหรอ
อย่าไม่เอากูไม่ลง บาย
เอาเราใกล้จะต้องลงไปโลดแล่นแล้วนะเราจะโดดลงฝั่งนี้น้อมเราจะโดดลงฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้กูหันหน้าไปแล้วเราก็จะไปโลดแล่นบนบกกันเห็นไหมไอ้เหี้ยเราเล่นแบบขี้ขลาดตาขาวมากเลยแบบ
ได้ ทำไอ้ขี้ขาก็ตายแล้วมันขุดดินได้ด้วยอ่ะคือมันเกิดมันไม่ได้ขุดเว้ยมันแบบมันเกิดทับบล็อกอ่ะเออกำเนิดกำเนิดจากดินหาในกูไม่นอกจากเนื้อ
มันเกิดแทนดินใช่ไหม
zombie อ่ะ
มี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 
กูแดก กูแดกจนจะเป็นคนจีนอยู่แล้วเนี่ย
เอาไปไปไป นี่ไงล่ะไอ้เหี้ยโอ้ my god โอ้นี่กูจุกทันแม่งไม่ทัน
ขุด ขุดขุดขุด
ไม่ทันไรเลยไอ้สัตว์มีนี่อ๋อมีนี่มีนี่
อืม เอาอีกแล้ว
โอ้
ไอ้ควาย จะทำอะไรของมึงวะ
ไอ้ เหี้ยกูหล่นของกูของกูของกู
ไปเจอกันที่ลาวา
ไม่ได้ไม่ได้ต้องไปเอาของก่อนกูต้องไปเอาของก่อน
แล้วมึงจะไปผสมมึงยังไงวะอ้าวเย้ารอดได้ไงวะเนี่ย
มึงไอ้มึงก็หล่นเหมือนกันเหรอ
เจอที่ลาวากูไปลาวาแล้วไม่อยู่แล้ว
ไปแล้วเอ้ยกูขอเอาของก่อนนะ
เขาเลยเอก
งั้นกูไปแล้วนะกูเอ้ยเอ้ยมึงรอกูด้วยได้ปะ
โอ้เอกเอ้ยลาวา ลาวาบัลเลอร์เลย
มึงดูตัวที่ตากูสิว่า
กูไม่ดูเอกลาวามันนิดเดียวเองมึง
แย่แล้วไม่ไหวไม่ไหว ไหว
ตีกูมันตีกูมันตีกู
มันไล่กูอยู่เดียวมันไล่กู โอ้ Jesus Christ
กูจะล่อมันยังไงอะ
รอมันยังไงอะรอมันยังไงอะรอมันยังไงอะโดดลงน้ำก่อน
ฉันรอความเร็ว
ชะลอความเร็ว
มาทางกูเอกมาทางกูมีบล็อกป่ะ
มีมีแซนมีแต่บล็อกแซน
ยิงธนูเฉียวหน้าเลย ไม่มีบล็อกไม่มีบล็อกไม่มีบล็อก ไอ้มันปีนมันปีนมันปีน
พ่อมึงอะพ่อมึงอะพ่อมึงอะ พ่อมึงอะพ่อมึงอะ
กูจะไปช่วยมันยังไงดีวะเนี่ย
ไม่รู้กินขนมปังรีเจนกันบ้างนะ โอ้ลงน้ำลงน้ำลงน้ำไอ้เหี้ยมันเยอะมากเลย
โอ้ยไม่เลยสู้มันเลยอ่ะ
ไม่มีเลย
ไม่มีอะไรสู้มันได้เลยอ่ะ
เกิดมา World War Z ก็อาจจะเป็นแบบนี้อีกนะ
มัน zombie ไม่เกิดขึ้นเองอย่างงี้ไงอ๋อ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 กูล่วงมาแล้วเอกกูล่วงมาแล้ว
ลงแล้วเหรอโอ้ my god Jesus
โอ้ดีโอ้ดี
วิ่งออกวิ่งวิ่งออกไม่ใช่
เลี้ยว มันต้องมีเวลาให้กินอ่ะมันไม่มีเวลาให้กินเลยอ่ะ
งั้นมึงล่อมันไว้นะ
โอ้เชี่ยกูตัวรอดอีกแล้วเหรอโอ้ Jesus พระเอก iron golem ตายเหรอเอา iron golem ไม่เหลือแล้วเหรอ
ไม่รู้ โดน zombie แดกไปแล้วอ๋อโดน zombie แดกโอ้ Jesus
ชาวบ้านชาวบ้าน
เชี่ย
มันติด
โอ้โหโอ้โหแล้วเยอะมากเยอะมากเยอะมาก
ไอ้ก็คือมันไม่มีเวลาให้กินข้าวเลยอ่ะ
เราก็เลยยังไม่ตายมันยังไม่ตายเราก็เลยยังไม่ตายช่วยกูด้วยกันเราก็เลยช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยเราไปสมทบ
คิงแกคิงแกเข้าบ้านวะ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 
คิดว่าไม่ดีเลยเพราะกูตายในบ้านไป
ไหนบ้านเหรอ กูกำลังหนีอยู่กูกำลังหนีอยู่กูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
เออกูตายในบ้านไป นี่กูพากูกูได้หมากูได้หมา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 หากู
ได้มาได้หมายังไงวะได้หมายังไงวะได้หมายังไงวะ
ไม่ได้เลย ไม่ไหวเหี้ยไม่ไหวไม่ไหวเยอะเกินไปเยอะเกิน
กูขอ กู กูขอเปิดดูที่กูอ่านกันนะมันครบยังวะไอ้เหลืออีกสิบสองนาที
เอ้ยชั่วโมงแล้วไม่เหรอ
เหลืออีกสิบสองนาที เป็นไงบ้างวะคลิปนี้คลิปนี้มึงว่าไงบ้างวะเราทำได้หรือเปล่าวะเรารอดหรือเปล่าวะ
Survival นะ กู
เรารอดหรือเปล่าวะ
โทษที โทษที
มึงมีไอเดียไหมว่าคลิปหน้าเราเล่นอะไรดีวะ ฝนตกเป็น creeper ไหม
เล่นอะ
ฮะ
ไม่เล่น อาร์ แอล เลยเหรอ
เล่นนานเกินไปขี้เกียจฟาร์ม
ว่า อาร์ แอล ง่ายกว่านะ
โอเคออมเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณกดไลค์กดแชร์กด
บ๊ายบาย
subscribe ด้วยครับไปแล้วครับ
อ่ะ
ไอ้เหี้ยเราทอ
ดอกไม้
หอหอเหี่ยวมาสองคลิป
<laughs>